มาดูเรื่องศาสนกิจในศาสนาอิสลามกันบ้างนะครับ กระทรวงฮัจญ์และอุมเราะห์ของซาอุดีอาระเบียเร่งออกบัตร NUSUK แก่ผู้แสวงบุญคนไทยหวั่นนะครับว่าจะเกิดการลักลอบทำพิธีฮัจญ์ที่ผิดกฎหมายครับ เจ้าหน้าที่จากกระทรวงฮัจญ์และอุมเราะห์ของซาอุดีอาระเบียครับเดินทางมายังโรงแรมฮิลตันสูตรซึ่งเป็นที่พักของผู้แสวงบุญคนไทยที่พำนักอยู่ในเมืองมักกะเพื่อดำเนินการออกบัตร NUSUK นะครับให้แก่ผู้แสวงบุญทุกคนซึ่งบัตรดังกล่าวเนี่ยจะใช้ในการสแกนก่อนขึ้นรถบัสขนส่งในช่วงวันแรกของการขนย้ายผู้แสวงบุญออกจากอาคารที่พักในเมืองมักกะไปที่ทุ่งมีนาทั้งนี้นะครับการทำบัตร NUSUK ดังกล่าวนั้นนะครับเป็นไปตามกฎข้อบังคับของทางการซาอุดีอาระเบียและถือเป็นปีแรกที่ทางการซาอุดีอาระเบียนั้นกำหนดให้จัดขึ้นซึ่งบัตรที่ใช้เนี่ยเขาจะสแกนเข้าออกสถานที่ต่างๆในช่วงของการประกอบพิธีฮัจญ์นะครับตั้งแต่ต้นจนจบการประกอบพิธีฮัจญ์เลยอย่างเช่นการขึ้นรถบัสเนี่ยก่อนขึ้นรถออกจากอาคารที่พักที่เมืองมักกะเนี่ยไปที่ทุ่งมีนาก็จะตรวจด้วยการเข้าออกในบริเวณทุ่งมีนาและบริเวณอื่นๆด้วยซึ่งบัตรนี้นะครับทางกระทรวงฮัจญ์และอุมเราะห์ของซาอุดีอาระเบียเนี่ยจะใช้ในการคัดกรองแล้วก็ตรวจสอบผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ที่อยู่ในระบบหรือว่าวีซ่าฮัจญ์กับนอกระบบหรือว่าวีซ่าอื่นๆที่นอกเหนือจากวีซ่าฮัจญ์แล้วก็จะมีโทษปรับหากผู้แสวงบุญนำบัตรไปให้ผู้อื่นเอาไปใช้แทนครับ